ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้น อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่จะมีข้อมูลข่าวสารจากทางค่าย Xiaomi มาบอกกล่าวเล่าให้ฟังนะ วันนี้นะครับวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสาม เนี่ยทาง Xiaomi ประเทศไทยมีการปรับลดราคาลงมาอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Redmi เก้า ตัวนี้เป็นตัว แรม สี่ รอม หกสิบสี่ นะครับตอนเปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการปรับลดราคา ตอนนี้ราคาปัจจุบันเนี่ยจะเหลืออยู่แค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ถ้าใครจะไปซื้อนะครับ อย่าลืมเช็คราคาก่อนล่ะ เพราะว่าราคาวันนี้เป็นการปรับวันแรกกันนะ เหลือแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครไปซื้อราคา สี่พัน กว่าๆนี่คือคุณยังได้ราคาเก่าอยู่นะ อ่า แน่นอนเราว่าราคาเนี้ยคือมันทำให้ตัวเครื่องของตัว Redmi เก้า นี่คือน่าซื้อมากๆนะครับ ตัวนี้ในเรื่องของเกมนี่ถือว่าเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ แล้วก็กล้องเนี่ยมีมาให้ครบเลนเลย ถ้าใครอยากจะได้ราคาที่ถูกกว่า สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็วันนี้พี่ใหญ่มีโปรจากทาง Shopee นะครับ มาบอกกล่าวเล่าให้ฟังเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถซื้อเจ้าตัว Redmi เก้า เนี่ยได้ในราคาแค่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวดูก่อน ราคาแค่ สามพันสามร้อยสิบสี่ บาท เพื่อนๆ ราคา สามพันสามร้อยสิบสี่ บาทเท่านั้นนะ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องใช้โค้ดส่วนลดช่วยนะครับ โค้ดส่วนลดตัวนี้เดี๋ยวพี่ใหญ่บอกอยู่ใต้คลิปแล้วกันนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้โค้ดส่วนลดนี้นะครับ ลดได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอ้โห ต้องบอกว่าราคานี้คุ้มค่ามากๆ สามพันสามร้อยสิบสี่ บาทเนี่ยเพื่อนๆได้ตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่ เลยนะ เพราะขนาดลิงก์ของทางแบรนด์โดยตรงเนี่ยราคานี้นะฮะ ได้แค่แรมสาม รอมสามสิบสอง นะ แต่ลิงก์ที่พี่จะแปะเอาไว้เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถซื้อได้ราคา สามพันสามร้อยสิบสี่ บาท พร้อมกับเป็นตัวแรมสี่ รอมหกสิบสี่ เลย ราคา flash sale นะครับ ที่เพื่อนๆจะสามารถซื้อได้ในราคา สามสามหนึ่งสี่ เนี่ย เริ่มวันที่ แปด สิงหาคม เวลาตีสองนะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครอยากจะได้มือถือที่สเปคดีๆ ราคาไม่แพงอาจจะต้องตั้งเวลาปลุกเอาไว้นะฮะ ให้มันตื่นขึ้นมาช่วงเวลาประมาณตีสอง หรือถ้าใครจะยังไม่นอนก็สามารถทำได้เหมือนกัน ถ้าใครยังจำสเปคของตัว Redmi เก้า ไม่ได้นะ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาบอกกล่าวเล่าสเปคให้ฟังกันอีกสักรอบแล้วกัน เริ่มกันจากเรื่องของหน้าจอนะครับ Redmi เก้า ตัวนี้ขนาดของหน้าจอเนี่ยอยู่ที่ หกจุดห้าสาม นิ้วเพื่อนๆ ขนาดหน้าจอกำลังดีเลยนะ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไป ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอเนี่ยราคาแค่ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าเพื่อนๆได้ความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus เลยนะ สามารถดู YouTube ดูหนังฟังเพลง ผ่านพวกแอป YouTube เนี่ยสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เลย อัตราส่วนของหน้าจอนะครับ Redmi เก้า ตัวนี้อัตราส่วนอยู่ที่ สิบเก้าต่อห้าต่อเก้า ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของตัว Redmi เก้า ตัวนี้นะ ซี พี ยู เนี่ยใช้เป็นของ Helio จี แปดสิบ นะครับ ความเร็ววิ่งอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ตัวนี้ชิปเซ็ตขนาด สิบสอง นาโนเมตรนะ ซึ่งตัว Helio จี แปดสิบ ตัวนี้นะครับ การทำงานจะเป็นแบบ แปด หัวหรือว่า แปด core นั่นเอง ซึ่ง สอง หัวใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วย Cortex เอ เจ็ดห้า สอง หัวนะครับ ส่วนอีก หก หัวเล็กจะประกอบไปด้วย Cortex เอ ห้าห้า โอ้โห ต้องบอกว่าใครในเรื่องของเกมเนี่ย ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ ในส่วนของการ์ดจอนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับ Mali จี ห้าสิบสอง เอ็ม ซี สอง ในส่วนของ RAM นะครับ ตัวที่พี่ใหญ่รีวิวเนี่ยจะเป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะ ถ้าใครไม่เพียงพอต่อการใช้งานสามารถใส่ micro SD card ได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสอง กิกเลย ในส่วนของเวอร์ชัน Android นะ ตัวนี้มาพร้อมกับ Android สิบ นะ ซึ่งก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดเลย แล้วก็มีการครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ เวอร์ชันสิบเอ็ด นะฮะ ในส่วนของกล้องหน้านะครับ ตัวนี้ความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะฮะ ค่ารูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ ต้องบอกว่ากล้องหน้านี่คือถ่ายรูปสวยมากเลยนะ เวลาพี่ใหญ่ไป test ด้านนอกมาเนี่ยคือคมกริบเลยเพื่อนๆ การถ่ายแบบหน้าชัดหลังเบลอตัวนี้ก็ถือว่าถ่ายออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ฉากหลังที่ละลายเนี่ยตัวนี้สามารถตัดขอบได้แบบเนียนกริบๆกันเลยทีเดียวนะฮะ โอ้โหต้องบอกว่าถ้าใครเป็นสายเซลฟี่อยากได้เครื่องราคาไม่แพงนะครับ Redmi เก้า ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้นะ ในส่วนของกล้องหลังนะครับมีมาให้ใช้งานทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ต้องบอกว่าครบทุกเลนครบทุกระยะกันเลยทีเดียว ตัวแรกเนี่ยจะเป็นกล้องวายนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงไว้ที่ เอฟ สองจุดสอง ตัวนี้มุมมองเนี่ยกว้างได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด องศากันเลยทีเดียว ตัวต่อมาเพื่อนๆจะเป็นกล้องหลักนะครับ ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสง เอฟ สองจุดสอง ตัวเนี้ยกล้องหลักของเขาเนี่ยเป็นแบบ wide angle lens ด้วยนะ ก็คือการถ่ายแบบระยะปกติเนี่ยแต่ว่ามุมมองจะกว้างได้มากกว่าเดิมนะครับ ในส่วนของกล้อง depth ก็มีมาให้นะ ตัวนี้ สอง ล้านพิกเซลนะครับ ค่ารูรับแสงไว้ที่ เอฟ สองจุดสี่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นกล้อง macro ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล ค่ารูรับแสงไว้ที่ เอฟ สอง สองจุดสี่ ในส่วนของกล้องถ่ายรูปเนี่ยต้องบอกว่า Redmi เก้า ตัวนี้เป็นมือถือที่ราคาประหยัดนะครับแล้วก็สามารถตอบโจทย์ได้ทุกเลนเลย ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายด้วยเลนส์มุมกว้างก็สามารถถ่ายได้นะครับการถ่ายด้วยกล้องหลักก็ถือว่าเรื่องของความคมชัดนี่คือหายห่วงที่สำคัญนะเรื่องของกล้องของตระกูล Redmi เนี่ยพี่ใหญ่ถ่ายมาหลายรุ่นแล้วต้องบอกว่า Redmi เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ที่เน้นในเรื่องของสีสันเหมือนจริงนะครับสีสันค่อนข้างเป็นธรรมชาติ แล้วก็การถ่ายระยะใกล้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะสำหรับรุ่น Redmi เก้า เพราะว่าความละเอียดให้มาถึง ห้า ล้านพิกเซลเลย บางแบรนด์นะใส่มาแค่ สอง ครับ สอง ล้านพิกเซลเท่านั้น แต่ว่า Redmi เก้า ตัวนี้ได้ความละเอียดเป็น ห้า ล้านพิกเซล เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของการถ่ายรูปนะครับ งบน้อย งบจำกัด สามารถซื้อ Redmi เก้า ได้เลย เพราะว่าสามารถใช้ได้ครบทั้ง สี่ เลนนะครับ ในส่วนของงานวิดีโอนะครับเจ้าตัว Redmi เก้า ตัวนี้นอกจากว่าใช้กล้องหลักในการถ่ายวิดีโอได้แล้วนะฮะ ตัวนี้ยังสามารถใช้กล้องวายนะครับถ่ายวิดีโอได้อีกด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้วิวกว้างๆนะครับวิดีโอที่มีมุมมองกว้างๆเจ้าตัว Redmi เก้า ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เหมือนกัน ในส่วนของวิดีโอกล้องหน้านะครับในเรื่องของความคมชัดเนี่ยถือว่าชัดมากนะ ถ้าใครมีริ้วรอยผิวหน้าแบบพี่ใหญ่แล้วก็โอ้โหคุณอาจจะต้องเตรียมแอปไว้เยอะๆแล้วกัน ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ Redmi เก้า ตัวนี้ให้มาที่ ห้าพัน กับอีก ยี่สิบ มิลลิแอมป์ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนนะครับ แถมตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ถึง สิบแปด วัตต์ด้วยส่วนในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับหรือว่าพวก security อะไรต่างๆเนี่ยก็คือเจ้าตัว Redmi เก้า ตัวนี้สามารถสแกนลายนิ้วมือนะครับด้านหลังตัวเครื่องก็ได้ หรือว่าจะเป็นการปลดล็อกด้วยใบหน้าเจ้าตัว Redmi เก้า ตัวนี้ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับและนี่ก็คือรีวิวเจ้าตัว Redmi เก้า นะพอราคามันปรับมาแค่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยโอ้โหน่าซื้อมากๆเพื่อนๆคุณได้แรมสี่ รอมหกสิบสี่ แล้วก็ ซี พี ยู ที่เน้นในเรื่องของเกมก็ได้นะครับหรือว่าการใช้งานทั่วไปก็ถือว่าทำได้อย่างดีนะฮะส่วนถ้าใครอยากจะได้ราคา สามสามหนึ่งสี่ นะครับต้องรีบเลยนะ เพราะว่าราคานี้มีเฉพาะช่วงของ flash sale วันที่ แปด เดือน แปด เท่านั้นนะราคานี้รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะไม่เสียดายอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็คือรีวิวนะครับเจ้าตัว Redmi เก้า นะราคาปรับลงมาแล้วอย่าเผลอไปซื้อราคาเก่าเพื่อนๆก่อนซื้อเช็คราคาให้ดีด้วยสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบพระคุณทุกท่านเลยที่รับชมก็ติดตามนะครับสวัสดีครับ